สวัสดีครับเพื่อนๆ ดอกดินบ่ได้ไปซ้ายครับ วนเวียนอยู่แต่กระสวน คลิป นะครับแทบจะ ทุกคลิปดอกดินครับวนเวียนอยู่แต่กิจวัตรประจำวัน มื้อนี้มาปลูกกล้วยครับ กล้วยน้ำว้า เอาหัวหญ้าออกแล้วนะครับ ผสมดินนี่คือปุ๋ยหมักนะครับ ขี้ควายหมักนั่นเองนะครับ นี่คือขี้ควายหมักสามอาทิตย์ ใส่เข้าไปเพื่อนๆนะครับบ่มีเข้มครับ บ่ผ่านกระบวนการหมัก มีแต่เฮ็ดให้ดินร่วนซุย ส่วนที่ทุเรียนจะตายอยู่ หญ้าหวายขาว ซึ่งจะเป็นปีของเขา บ่ต้องมาปลูก หาเอา ถ้านอตรงไหน ไปนี่ก็คือเปลี่ยน โอ้ผมเป็นข้าว ต้องระวัง ต้องเลี้ยงหมูไม่ใช่กับหมูนะครับเลี้ยงหมูนี่นอก็บ่ได้ หญ้าหวายขาวนี่ ยากมาก ยากที่ หายากที่ให้ดินแข็ง ที่ให้ดินเป็น แต่ปกติมันก็ละลายนี่ห่างกันสามทับ ผสมไปน้ำค่ะเก็บไปน้ำแล้วครับ มีขอเดียวก็เกิดครับ นะครับ ไม่ต้องฝังลึกนะครับ ฝังตื้นๆพอ โอ้ยตายปวดครับ หญ้าหวายขาว ก็ห่างจากโคนทุเรียนประมาณ สามเมตรห้าสิบ นะครับ สามเมตรห้าสิบนี่รากก็คงจะบ่ถึง ต้นทุเรียน นี่นะครับ เป็นกล้วยน้ำว้า สับออกมาจากต้นแม่ ก็มีรากอยู่ฝ่ายหนึ่ง ผมจะเอาตรงที่ซับนี่นะครับ เอาไปหาต้นทุเรียน เพราะว่า ยามเขาออกปี ก็จะเนื่องมาทางนี้ด้านนี้ แค่นี้แหละครับ พบเงา ไม่ได้ปลูกยากยังครับปลูกกล้วย เรื่องกล้วยกล้วย กว่าจะถึงเดือนเมษาพฤษภา นะครับต้นกล้วยก็จะเริ่มเติบโต ก็จะเป็นกาดให้กับทุเรียนหน่อย กักเก็บความชื้นเป็นร่มเงาให้กับต้นทุเรียน ถึงจะเป็นทุเรียนที่ยังบ่ทันใหญ่นะครับ ผลประโยชน์ที่เราจะได้รับก่อนที่ต้นทุเรียนจะใหญ่ก็คือผลผลิตของกล้วยนั่นเองนะครับ ทุกส่วนของต้นกล้วยนะครับ เป็นประโยชน์ จังใดจังว่าเป็นประโยชน์นะครับ เราอยากให้ดินเรามีชีวิต ดินมีชีวิตหมายความว่าจังใด หมายความว่านะครับ ต้นกล้วยนี่มีจุลินทรีย์ จุลินทรีย์หน่อกล้วย แม้แต่ในต้นในใบ ในรากของเขาจะมีจุลินทรีย์นะครับ เราก็ใส่ประโยชน์ตรงนี้แหละครับ แล้วเราตัดปีเราก็นำไปหมัก เหยียบให้แน่นเลยครับ บ่ต้องว่ารากกล้วยเขาจะแทงรากบ่ได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับรากกล้วย เราก็เอาปุ๋ยหมักนี่ขึ้นมานะครับ ที่มันเหี่ยอยู่รอบข้าง ส่วนหญ้าเอาทิ้งตากให้แห้งนะครับ นำไปหมักต่อ ถ้าเราปลูกจังซี่ ก็จะได้ลูกกล้วยเร็วนะครับ เมื่อถึงเวลา เราก็ผสมดินนะครับ คูนเหง้าขึ้นมาเรื่อย โอเคครับ เสร็จ ปลูกบ่ยากครับ เรื่องกล้วยๆแต่ว่าถ้าดินบ่ดีปลูกกล้วยก็บ่ใหญ่เด้พี่น้อง ใหญ่ขึ้นมาระดับหนึ่งก็ต้นหักต้นเพนะครับ หักเคิ่งหักกลาง ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ให้กำลังใจโดยดีตลอดมา พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ